วันนี้นะคะป้อมก็มีข้อมูลดีๆนะคะ มาฝาก มีคำถามมาว่าคุณป้อม ตอนนี้พี่ปัสสาวะเป็นสีแดง พี่เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ในคลิปนี้นะคะป้อมก็จะมีข้อมูลดีๆมาฝากนะคะว่า เชื่อหรือไม่ว่า7สีปัสสาวะของเราบอกโรคได้จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เริ่มเลยแล้วกันนะคะว่า สีปัสสาวะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะมีคำถามมาหลายคำถามเลยป้อมก็คิดว่าเอ๊ะเรามาอัดวิดีโอแจ้งเลยดีกว่านะคะหลายคนที่มีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้นะคะก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่าสีปัสสาวะ7สีปัสสาวะบอกโรคเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ป้อมปริชาตินะคะคนเดิมนะถ้าใครสนใจที่จะ ได้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมทุกครั้งนะคะก็กดติดตามป้อมไว้นะคะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่า สีปัสสาวะบอกโรคอะไรได้บ้างนะคะ หนึ่งเลยเริ่มสีที่หนึ่งเลยคือสีเหลือง สีเหลืองนี่เขาเรียกว่าเป็นสีปกตินะคะเหลืองเหลืองยังไงคุณป้อมก็เหลืองเหมือนเหลืองฟางเหมือนเหลืองสีฟางข้าวอ่อนๆนะคะอันนี้บ่งบอกว่าเราปกตินะปัสสาวะของเราปกติแต่เมื่อไหร่ที่เหลืองนั้นเหลืองอย่างเงี้ยเหลืองเข้มๆนิดนึงแสดงว่า เราดื่มน้ำน้อยเกินไปนะทุกคน ก็เราก็ไปดื่มน้ำเพิ่มขึ้นนะคะเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งเราจะได้ไม่ทำให้ไตของเราทำงานหนักเนาะเพราะว่าเวลาเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยสุดท้ายแล้วไตก็ทำหน้าที่ขับ ออกนะคะเพราะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าไตไม่ต้องทำงานหนักนะคะอันนี้ก็เราก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะถ้าใครไม่เคยได้สังเกตสีปัสสาวะของเราเองนะก็เริ่มกลับไปสังเกตได้แล้วนะถ้าสมมุติว่า ตั้งแต่อายุ ก็สังเกตไปนะอายุ20ขึ้นไปนี่ก็เริ่มหัดสังเกตให้เป็นนิสัยให้เป็นติดไปเลยว่าเราต้องก้มไปดูนะเผื่อบางวันเอาเราไม่ได้ก้มดูนานๆปรากฏไปก้มดูอีกทีพบว่าปัสสาวะเป็นฟองอย่างเงี้ยผิดปกติแล้ววันนั้นเราเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลย วิธีเริ่มต้นก็คือปกติสีปกติก็คือสีเหลืองเหลืองอ่อนหรือเหลืองฟางนะคะอันนี้ก็เรียกสีปกติ ถ้าเป็นสีอย่างนี้เข้มขึ้นหน่อยก็เรียกว่าบอกอาการแล้วว่าเตือนแล้วว่าเรา กินน้ำน้อยเกินไปก็เพิ่มหรือความถี่เพิ่มปริมาณน้ำหรือว่าเพิ่มความถี่ในการ เขาเรียกว่า เพิ่มความถี่ในการดื่มน้ำหยิบมาดื่มบ่อยๆเพราะนั้นถ้าวิธีที่เราจะดื่มน้ำได้บ่อยๆก็คือ เอาตวงมาหรือว่าเอามาไว้ใกล้ๆนึกได้ก็ดื่มนะจะทำให้ เรา ไม่ทำให้ไตทำงานหนักนะคะ สีแรกก็คือสี เหมือนน้ำปกติสีใสๆเนาะ สีที่สองก็คือสีเหลืองเข้มเนาะก็บอกว่าสุขภาพยังปกติดีอยู่นะแต่ว่ามีการดื่มน้ำน้อยเกินไป มาดูอันที่สองคือ สีเหลืองเข้มเลยเข้มกว่านี้ก็แสดงว่า ร่างกายขาดน้ำอย่างมากเนาะถ้าเหลืองเข้มเลยแสดงว่าต้องเติมปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ มีกี่สีแล้วเมื่อกี้สีใสสีใสคือปกติ สีเริ่มเหลืองฟางข้าวก็คือปกติแต่เริ่มบอกแล้วว่า กินน้ำน้อยนะสีที่สามก็คือเหลืองเข้มเลยเหลืองเข้มเลยคือ อาการขาดน้ำละ หรืออาการร่างกายเตือนแล้วก็ ขอน้ำกินหน่อยขอน้ำกินหน่อยทั้งสามสีนี้นะเราสังเกตได้ง่ายๆนะหรือว่าป้อมเพิ่มให้แบบนี้กัน ถ้าเราเป็นคนรักสุขภาพนะเตือนไว้นะก็พยายามบางทีก็อาจจะตวงปัสสาวะเช็คหน่อยก็นิดนึงเนาะ เพิ่มกิจกรรมเพิ่มการสังเกตนิดนึงก็ทำให้เราอ่ะ เขาเรียกอะไร ปลอดภัยเนาะต่อโรคต่างๆที่จะมาได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะนั้นการสังเกตปัสสาวะเนี่ยเป็นอย่างแรกที่จะทำให้เราห่างไกลจากโรคต่างๆนะคะ มาดูซิว่าสีที่สามสีเข้มเนาะคือสีเหลืองเข้มเนี่ยบอกแล้วว่าร่างกายเตือนแล้วขาดน้ำและไม่เรียกว่ากินน้ำน้อยก็เรียกว่าอาการเตือนแล้วก็เธอร่างกายเธอกำลังขาดน้ำนะ ก็ ทานน้ำให้บ่อยหน่อยวิธีทานน้ำบ่อยจะทำไงคุณป้อมพี่ลืมเข้าไปบางคนทำงาน ในรายการผลิตนะอันนี้จะเจอเลยเวลาที่คนมาปรึกษาป้อมส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ทำงานในบริษัทหรือในโรงงาน ยิ่งถ้าเป็นในโรงงานที่แบบต้องเข้าไปในคีรูมหรือจำกัดพวกนี้กลุ่มคนพวกนี้จะมีปัญหาเรื่องของหนึ่งเป็นนิ่วสองกระเพาะปัสสาวะอักเสบ บ่อยนะแต่ว่าถ้าเราไม่ตระหนักถึงการ ความถี่ในการทานน้ำนะป้อมบอกไว้เลยว่าเมื่อโรคเหล่านั้นมาถึงแล้วอันตรายมันจะพาให้เราเป็นโรคอื่นๆเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้เวลาออกมาพักปุ๊บก็ดื่มน้ำพักปุ๊บวิธีการตวงก็คือป้อมแนะนำให้ ซื้อกระติก2 ลิตรเลย เอาไว้เลยวันหนึ่งมีโอกาส ได้ทานก็ต้องทานให้หมด ถ้ายังไม่หมดบอกได้เลยว่าต่อวันปริมาณน้ำที่พอดิบพอดีทางร่างกายแล้วก็ไม่ให้ร่างกายผิวแห้งไม่ให้เสื่อมเร็วเนาะก็1วันเนี่ยกระปุก 2 ลิตรเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปซื้อง่ายเลยที่ดี DIY เนาะก็จะมีกระปุกไปเอาเลยวันหนึ่งตั้งปณิธานไว้ฉันจะต้องดื่มน้ำตั้งแต่ตื่นมาดื่มมาปุ๊บดื่มเลย1แก้วแต่อยู่ในตัวในกระปุกในทุกวันถ้าคุณปฏิบัติตามนี้ได้ป้อมบอกเลยว่าห่างไกลโรค ห่างไกลโรคโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะเนี่ยห่างไกลเลยแล้วก็ผิวพรรณก็จะดีด้วยนะคะ ซื้อมาเตรียมไว้เลยต้องทานให้ได้วันละ1กระปุก2ลิตรนี่เตรียมเลยตื่นนอนดื่มเยอะๆพอดื่มไปแล้วถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของถ่ายยากนะขับถ่ายยากป้อมบอกเลยว่าสูตรนี้ ดื่มน้ำ 1-2 แก้วตอนตื่นนอนเลยยังไม่ต้องแปรงฟันยังไม่ต้องทำอะไรมันจะมีแบคทีเรียมันก็ทำให้การขับถ่ายช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยนะแล้วก็ก่อนนอนไม่ต้องกังวลนะว่า จะตื่นมาปัสสาวะบ่อยนะคุณป้อม ถ้าเราดื่มบ่อยๆในปริมาณนี้กระเพาะปัสสาวะเราก็สามารถอุ้มน้ำได้ในปริมาณเยอะขึ้นนะแต่ถ้าเราดื่มน้อยนะป้อมจะบอกว่าเราก็จะชินกับการที่กระเพาะปัสสาวะรับน้ำได้นิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้เป็นการฝึกนะไม่มีคำว่าสายไปนะคะป้อมแนะนำเลยการดูแลสุขภาพเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้คือถ้าฟังจากป้อมแล้วใครยังไม่มีกระติกน้ำเนาะบรรจุ2ลิตรนะไปซื้อไว้ได้เลยหรือว่าใครอยู่ที่ทำงานกลับแล้วแวะแล้วซื้อง่ายๆนะเช้าขึ้นมาป้อมปณิธานเลยฉันจะต้องเอากระปุกเนี้ยกินให้หมดนะคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าคำ เป็นการเตือนตัวเองเป็นการบังคับตัวเองเป็นการฝึกนิสัยตัวเอง อ้อมีอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ติดเป็นนิสัยให้เราทำติดต่อกัน21วันทุกคน21วันคุณจะสร้างนิสัยแบบนั้นนะคะ ใครถ่ายลำบากสูตรนี้เอาไปทำได้เลยนะคะก็คือเช้ามาดื่มน้ำ2แก้วได้ยิ่งดีแล้วเดี๋ยวร่างกายจะขับออกอันนี้เราอยู่ในข้อสีที่3นะคะสี1คือสีใส ปกติ ใสเกือบเป็นน้ำเปล่าเลยปกติ2เริ่มมีสีเหลืองอ่อนๆสีฟาง อันนั้นร่างกายบอกว่า ดื่มน้ำน้อยไป3คือสีเหลืองแบบนี้บอกเลยว่าสู่ภาวะขาดน้ำแล้วนะเรามาถึงสีที่4สีที่4นี่คือเขาเริ่มว่า เข้มกว่าสีเหลืองก็เริ่มไปมีสีอาจจะ ส้มๆละส้มออกเหลืองละ ส้มออกเหลืองอันนั้นคือขาดน้ำรุนแรงนะเห็นไหม ก็บอกว่าอาการขาดน้ำนี่เตือนมาตั้งแต่ เริ่มมีสีเหลืองอ่อนๆแล้วนะ พอเริ่มมีสีเหลืองเข้มนี่เตือนแล้วว่าขาดน้ำ ถ้าเริ่มมีสีส้มนั่นคือขาดน้ำรุนแรงขาดน้ำรุนแรงนี่ป้อมบอกได้เลยว่าอาการที่คุณจะเสี่ยงในอนาคตเลยนะคือนิ่ว 2กระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นน้ำสำคัญที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถบอกตัวเองได้หรือเปล่าว่าเราต้องกินน้ำ ร่างกายนี่ขาดน้ำไม่ได้น้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นวันนี้คลิปนี้ที่ป้อมมาเจอกันเราไม่ได้มาเจอกันใน Facebook นานแล้วนะคะก็อยากจะเตือนบอกว่าทุกคนว่าตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ในภาวะผู้สูงวัยแล้วเพราะนั้นเราจะทำยังไงให้ สูงวัยแบบสุขภาพดีเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุ40 45 50 60นะคะหรือว่าเป็นน้องๆที่20กว่าๆเราเริ่มกระตุ้นเตือนกันตั้งแต่วันนี้นะคะป้อมย้ำว่าวันนี้ต้องมาเตือนเลยเพราะว่าหลายคนแท็กเข้ามาหาป้อมในไลน์เนาะบอกว่าคุณป้อมพี่เริ่มเป็นสี เขาเรียกว่าปัสสาวะสีแดงแดงแบบไหนแดงเหมือนน้ำล้างเลือดแล้วอะน้ำล้างเนื้อเดี๋ยวไปดูซิว่าสีน้ำล้างเนื้อนี่อยู่ในสี1ใน7นี่สีไหนนะก็คืออยู่ในสีที่5นะคะ เมื่อกี้สีที่4คือเขาเรียกว่าสี เริ่มมีเหลืองปนส้มละเริ่มมีเหลืองปนส้มเข้มๆละก็คืออาการเตือนอย่างรุนแรงว่าเรา ขาดน้ำแล้วนะ เพราะนั้น นอกจากอาการขาดน้ำมากๆบางคนก็อาจจะไม่ต้องตกใจมากกรณีที่วันนั้นคุณไปดื่มน้ำกระเจี๊ยบหรือว่าไปดื่มบีทรูทมานะคะอันนั้นก็อาจจะเป็นได้แต่ถ้าในวันที่คุณไม่ได้ดื่ม น้ำอะไรก็แล้วแต่ที่มีสีส้มสีแดง ฉันไม่ได้ดื่มมาทั้งวันนะทำไมปัสสาวะฉันถึงแบบว่ามีสีส้มสีแดงอันนั้นเตือนว่าร่างกายขาดน้ำรุนแรงนะคะเสี่ยงอะไรเสี่ยงที่ไตจะทำงานหนักนะแล้วก็เป็นนิ่วนี่เสี่ยงมากๆนะคะเพราะว่าการที่สีปัสสาวะเข้มๆเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าตกตะกอนพอตกตะกอนสุดท้ายก็จะไปจับตัวเป็นก้อนนิ่วนะคะแล้วก็จะเป็นโรคอื่นๆในอนาคตเนาะมาถึงสีที่5ที่ป้อมบอกว่าคำถามคลิปนี้การไลฟ์นี้มาจากคำถามที่ว่าคุณป้อมทำไมสีปัสสาวะของพี่มันเป็นสีแบบแดงเหมือนกับ สีล้างเนื้อเลยอ่ะป้อมก็เลยไหนๆก็ตอบแล้วก็เอามาไลฟ์เผื่อว่าใครผ่านมาได้ชมไลฟ์ป้อมนะก็ไปอย่าลืมไปสังเกตปัสสาวะของตัวเองนะคะเอ๊ะปัสสาวะฉันสีอะไรนะคะฉันเสี่ยงไหมหรือฉันยังปกตินะคะ ก็มาเข้าสู่ภาวะ สีของปัสสาวะแดงชมพูอย่างที่ป้อมบอกสีนี้แหละเขาเรียกว่าสีเหมือนน้ำล้างเนื้อ ถ้าเราไม่รู้ว่าเอ้ยน้ำล้างเนื้อเป็นไงวันนี้ก็ไปซื้อเนื้อมาสักก้อนหนึ่งเนื้อเราก็มาล้างก่อนนั่นแหละสีนั้นแหละจะออกเป็นแดงๆส้มๆเข้มๆนะคะ สีนี้บอกอะไรบอกถึงอาการที่ปัสสาวะเรามีเลือดเจือปนนะคะเลือดเจือปนมา อันนี้บอกได้เลยว่าถ้าใครเจอมันเป็นสัญญาณบอกแล้วว่าคุณอาจกำลังเป็นนิ่วอยู่นะ เป็นนิ่วอยู่นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่รุนแรงหรือว่ารุนแรงเยอะแล้วแต่ก้อนนิ่วมันยังไม่ไปอุดตันนะคะ เมื่อ อย่าลืมสังเกตนะไปดูไม่ถึงกี่วินาทีนะเราก็สามารถบอกได้แล้วว่าเอ้ยเรากำลังมีความเสี่ยงเรื่องของโรคต่างๆอยู่หรือเปล่าเมื่อใดที่คุณสังเกตแล้วปรากฏว่าสีของปัสสาวะของคุณเป็นสีล้างเนื้อหรือสีแดงนะคะ มันบ่งบอกเลยว่ามีอาการนิ่วมีอาการกระเพาะปัสสาวะติดเชื้อ หรือเป็นมะเร็งกระเพาะแล้วนะทุกคน เป็นมะเร็งกระเพาะในปัสสาวะ อันนี้น่ากลัวนะบางคนไม่เคยก้มดูนะวันนี้ก้มดูเพื่อให้รู้ว่าโอ้ฉันไม่เป็น มะเร็งกระเพาะปัสสาวะแน่นอนคือสียังใสอยู่ก็ปลอดภัยนะคะแต่เมื่อไหร่ถ้ามีแล้วนั่นคือรีบไปพบแพทย์นะคะ จะได้ไม่อยู่ในภาวะอันตรายเนาะรีบไปพบแพทย์ มาถึงสีที่6คือสีเขียว สีเขียวหรือสีน้ำเงินเอ๊ะมันมีด้วยเหรอปัสสาวะสีเขียวปัสสาวะสีน้ำเงิน มีจริงๆนะทุกคนเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่เคยเจอหรือเราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ก็คือเป็นสีที่เกิดจากการทานยาบางชนิดยาปฏิชีวนะที่คุณหมอสั่งให้เราทานนะคะ ก็ หรือว่ามาจากสีผสมอาหารนะคะพบน้อยแต่ถ้าพบแล้วควรจะไปตรวจไต เป็นอันดับแรกก็คือเอาเป็นว่าถ้าเจอสีปัสสาวะที่ผิดปกติไปเริ่มตั้งแต่มีสีเลือดเจือปนถ้าไม่ใช่สีใสไปพบแพทย์รีบไปพบแพทย์เลยนะคะจะเผื่อเป็นอะไรเราก็จะได้ป้องกันทันเนาะแก้ไขได้ทันนะคะ มาถึง สี สุดท้ายนะคะมาเลยสีสุดท้าย ก็คือสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลเข้มบอกอะไรสีน้ำตาลเข้ม เอาไงดีนึกถึงเป๊ปซี่โคลาละกันเมื่อไหร่ที่ปัสสาวะแล้วมีสีเป๊ปเหมือนคล้ายเป๊ปซี่อ่ะ เอาเป๊ปซี่แบบไม่มีฟองก่อนนะคะคือเป๊ปซี่ธรรมดานะบอกได้เลยว่าคุณมีอาการทางโรคตับแล้วนะมีอาการทางโรคตับโรคไตหรือว่ากล้ามเนื้อสลายพวกโปรตีนรั่วไปนะ อันนี้นะถ้าเจอสีอย่างนี้นะรีบไปพบแพทย์เลยคนที่ทำงานกูก็อย่าเพิ่งรอนะ ลางานแล้วไปพบแพทย์เลยคือพบเร็วตรวจเร็วแก้ไขได้เร็วย้ำนะคะอย่าลืมก้มไปดูสีปัสสาวะเสียเวลาสักหน่อย อ่ะมาถึง สีปัสสาวะเป็นฟองล่ะคุณป้อม สีปัสสาวะเป็นฟองคืออะไรก็คือมันจะมีชั้นฟองละเอียดนะคะชั้นฟองละเอียดคือหนาเลย จะเอายังไงอ่ะคือ ปัสสาวะแล้วราดแล้วยังไงก็ไม่ลงฟองก็ยังเป็นฟองเบียร์ละเอียดละเอียดหนาแบบนี้นะคะ สีปัสสาวะแบบนี้บอกอะไรบอกว่าคุณกำลังไตเสื่อม ไตเสื่อมแล้วปัสสาวะบอกแล้วนะคะ โอเควันนี้เราก็มาเรียนรู้กันเรื่อง สี7สีปัสสาวะบอกโรคนะก็จริงๆแล้วมันก็มีอีกสีหนึ่งนะที่ทุกคนนะลืมอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆนะ คือปัสสาวะสีม่วงนะคะอันนั้นคือมีสารเสพติดนะคะ ยังไงแล้ว ป้อมก็จะมา เจอคำถามอะไรป้อมก็ตอบนี้ก็จะมาไลฟ์แล้วบอกแล้วกันสั้นๆนะจะไม่ยืดยาวเกินไปนะคะก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ก็ เอาไปดูแลตัวเองกันเนาะและที่สำคัญทุกคลิปป้อมจะมาเชิญชวนให้ทุกคน1 ปีให้ตรวจสุขภาพ1ครั้งเพราะการรณรงค์ให้ตรวจสุขภาพประจำปีประจำ6 เดือนนั่นหมายถึงว่าเราจะรู้ตัวเองว่าปัจจุบันนี้เรายังแข็งแรงอยู่หรือไม่หรือว่าเรามีความเสื่อมในโรคต่างๆแล้วในผลตรวจ จะบอกรายละเอียดเลยเพราะนั้นเราจะ มีสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ หลายคนบอกว่าเดี๋ยว ไม่เป็นอะไรจะไปตรวจทำไมไม่เป็นอะไรไม่ใช่ว่า ไม่มีอาการไม่ใช่ว่าไม่เป็นอะไรนะคะแค่ยังไม่ได้ตรวจ 99.99% ที่ป้อมได้พูดคุยกับเพื่อนๆหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะถามป้อมมา ปัญหาคือติดที่ว่าไม่กล้าขอใบแพทย์เพราะกลัวคุณหมอจะบ่นต่อไปนี้ทุกคนฟังปากป้อมนะดูป้อมนะว่าการขอผลตรวจเป็นเรื่องปกติและเราสามารถทำได้เพราะว่าเรามีสิทธิ์ ที่จะมีผลตรวจเป็นของตัวเองเพื่ออะไรเพื่อมันจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบว่าโอเคปีนี้นะฉันให้ของขวัญตัวเองนะจากที่คุณป้อมย้ำเตือนทุกคลิป แล้วก็ทุกช่องทางที่เราได้เจอกันนะว่า ปีนี้คุณตรวจสุขภาพหรือยังให้เริ่มต้นจาก1เป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง2เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตแบบไม่เสี่ยง ย้ำอีกครั้งว่า ไม่มี ทรายบอกหรือไม่มีอาการบอกไม่ใช่คุณไม่เป็นนะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงระยะสุดท้ายเพราะฉะนั้นวันนี้จะดีกว่าไหมถ้าเราตรวจสุขภาพแล้วเรารู้ว่าโอเคเรายังปกติดีก็คือใช้ชีวิตปกติไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังแต่ถ้าเรามีความเสี่ยงแล้วค่าเกินไปเราจะทำยังไงเราก็จะได้รักษาได้ทันจะได้ป้องกันได้ทันจะได้ฟื้นฟูแก้ไขได้ทันนะคะโอเคย้ำเตือนกันนะหรือถ้าสมมุติว่า ใครมีอยู่แล้วแต่ว่าอ่านไม่เป็นค่าอันนี้เรียกอะไรคุณป้อมก็แอดไลน์ป้อมมาเบอร์นี้แหละเบอร์ที่อยู่ เบอร์ 089-693-3151 แอดไลน์ไปแล้วก็บอกว่า ทักมาว่ามาจากช่อง YouTube นะคะเพราะว่าตอนนี้ช่อง YouTube กับช่อง TikTok นะป้อมจะดูผลตรวจให้ก่อนนะคะเพราะว่าคนกลุ่มนี้จะดูผลตรวจไม่เป็นเลยแต่สำหรับคนที่ ดูแลสุขภาพที่ป้อมดูอยู่แล้วเขาดูผลตรวจกันเป็นทุกคนนะคะโอเคสำหรับทุกท่านที่มาเจอป้อมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อมีข้อมูลใหม่ๆที่ตอนนี้ป้อมได้มาทำ อัดคลิปแล้วก็ไลฟ์ในช่อง TikTok ด้วย เขาเรียกว่าข้อมูลพวกนั้นป้อมก็จะนำมา ลงเป็นคลิปสั้นๆให้กระตุกเตือนทุกคนว่าอ้าวสังเกตตัวเองวันละนิดวันละหน่อยเพื่อเราจะเกษียณอย่างเกษมนะคะเพราะเราทุกคนได้ก้าวผ่าน เข้ามาในยุคที่ผู้สูงอายุแล้วนะคะสำหรับประเทศไทยนะตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็กระตุ้นเตือนให้ทุกคนนะคะตรวจสุขภาพและดูผลตรวจสุขภาพของตัวเองเป็นในฉบับประชาชนก็สามารถดูผลตรวจด้วยตัวเองได้แล้วนะคะแต่ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถ add ไลน์ add ผลตรวจมาให้ป้อมด้วยแล้วเดี๋ยวก็ป้อมจะดูอธิบายให้หมดเลยหวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะเราจะเกษียณแบบเกษมโดยที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเพราะเราจะไม่เป็นภาระของครอบครัวไม่เป็นภาระของลูกหลานนะคะอันนี้คือ concept ของป้อมเลย สำหรับคนธรรมดาก็จบไปแล้วนะคะหวังว่าข้อมูลของป้อมจะมีประโยชน์นะคะสำหรับทุกท่านที่ทานอูมิกับฮาร์ทอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะเพิ่มภูมิต้านทานอันนี้เกี่ยวกับเรื่องหัวใจแล้วก็ความดันทานให้ต่อเนื่องนะคะการลงทุนสุขภาพเนี่ยมันดีกว่าตอนที่ไปรักษามันตอนนั้นค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะไงก็ฝากไว้ให้ทานต่อเนื่องนะคะโอเคแล้วมีปัญหาสุขภาพอะไรก็สามารถติดต่อป้อมมาที่หลังไมค์ได้นะคะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ